สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนทุกคนมาทำพะโล้สูตรโบราณนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาต้มไข่กันก่อนนะคะ วิธีการต้มไข่ให้สวยนะคะ ก็คือใส่ไข่ลงไปน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปประมาณสักสองช้อนชา แล้วก็เปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟระหว่างนี้เราก็คนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ ค่อยๆคนไป การคนแบบนี้จะช่วยให้ไข่แดงนะคะ อยู่ตรงกลางฟองของไข่นะคะ อ่า พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็หยุดคน แล้วก็จับเวลาไปอีกประมาณสักหกนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทอดเต้าหู้นะคะ วันนี้ใช้เต้าหู้ขาวนะคะ ซอยเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็เราก็เอาไปทอดในน้ำมันนะคะ ทอดไฟไฟกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมากเนาะ เดี๋ยวไหม้ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า พอเต้าหู้ของเราเหลืองกรอบดีแล้วนะคะ ก็เอามาพักไว้ก่อน และทีนี้เราก็มาเตรียมสามเกลอของเรานะคะ สามเกลอก็จะมีกระเทียม พริกไทย รากผักชีนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ต้องใช้ตลอดเลยนะคะ ก็คือการปลอกเปลือกนะคะ การเอาเปลือกกระเทียมออกอย่างง่ายนะคะ โดยการที่เราใช้สากทุบๆๆให้กระเทียมพอบุบแตกนะคะ แล้วมันก็จะสามารถเอาเปลือกกระเทียมเนี่ยออกได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เป็นเคล็ดลับ อ่า แล้วก็ระหว่างนี้เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ การใส่เกลือมันจะช่วยให้สิ่งที่เราตำเนี่ยไม่กระเด็นออกมานะคะ เราจะตำสามเกลือให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ เราก็เอาสามเกลือของเราไปผัดให้หอมนะคะ ผัดไฟกลางพอแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ อ่า ต่อไปเราก็เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ห้าช้อนนะคะ ห้าช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวด้วยไฟ ไฟอ่อนเนาะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเปลี่ยนสีนะคะ พอได้สีเข้มที่เราพอใจแล้วเราก็เอาเครื่องสามเกลอที่เราผัดไว้เนี่ย เอามาเคี่ยวด้วยนะคะ ระหว่างนี้เราต้องลดไฟให้อ่อนที่สุดเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลเราจะไหม้ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ การปรุงรสเนี่ย ปรุงไปชิมไปนะคะ ไม่มีรสชาติตายตัว ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็เอาหมูของเรานะคะ วันนี้ต้อมใช้ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะคะ คือปกติแล้วคนอื่นเขาก็จะใช้สามชั้นใช่ไหม แต่ต้อมคิดว่ามันมันเกินไปนะคะ ต้อมไม่ชอบเนาะ ต้อมก็เลยใช้ซี่โครงกระดูกอ่อนนะคะ อ่า เราก็เอามาเคี่ยวจนเนื้อหมูของเราเนี่ยมันรัดนะคะ เราก็เติมน้ำไปนะคะ เติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ แล้วดูสีแล้ว เออ มันยังไม่เข้มมาก ต้อมก็เลยเติมซีอิ๊วดำนะคะ ลงไป แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วแต่ชอบ ระหว่างนี้เราก็ช้อนฟองออกนะคะ เพื่อให้น้ำพะโล้ของเรามีความใสนะคะ ใส่ไข่แล้วก็เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ต้มด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะเปื่อย เวลาที่มีน้ำมันหรือฟองขึ้นมาเราก็คอยช้อนออกได้ตลอดเลยนะคะ รสชาติของพะโล้สูตรโบราณนี้นะคะ จะออกหวานๆเค็มๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเติมมะนาวและพริกลงไป ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เวลาจะกินก็โรยด้วยผักชีหอมๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันค่ะ